สำหรับใครนะคะที่อยากจะเริ่มเรียนภาษาจีน แต่กลัวคำศัพท์ภาษาจีน เพราะว่าคำศัพท์ภาษาจีนเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดแต่ละตัวขีดมันก็ซับซ้อนเนาะจะทำยังไงดีให้จำคำศัพท์ภาษาจีนได้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เจลินมีตัวช่วยที่จะทำให้การจำศัพท์ของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเป็นระบบมากขึ้น 大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยซีรีย์จีนมาแรงมาก เจได้ยินว่าแบบมีหลายเรื่องพระเอกหล่อเลยเนาะทำให้น้องๆหลายๆคนนะคะ หันมาสนใจภาษาจีนกันมากขึ้น และอยากจะเริ่มเรียนภาษาจีน แต่ปัญหาที่น้องๆเข้ามาถามเจลินมากนะคะ นั่นก็คือพี่เจคะทำยังไงให้จำคำศัพท์ภาษาจีนได้ อักษรภาษาจีนเนี่ยทำไมมันน่ากลัวจัง แล้วแต่ละตัวเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆแล้วเป็นตัวๆอย่างเงี้ย แล้วแต่ละตัวยังอ่านไม่เหมือนกันอีกทำให้น้องๆบางคนเนี่ยอาจจะท้อกับการเรียนภาษาจีนไปได้ ซึ่งดิฉันก็เคยเป็นเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะเจลินเลยจะมาแนะนำตัวช่วยในการจำคำศัพท์ภาษาจีนให้ง่ายขึ้น และเป็นระบบมากขึ้นให้น้องๆทุกคนค่ะ เป็นสิ่งที่เจลินคิดว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงและมันใช้ได้จริงอะน้องคนนี้นะคะก็คือ box set สมุดจำจีน box set นี้นะคะจะมีทั้งหมด 5 เล่ม ใน 5 เล่มนี้นะคะ ครอบคลุมคำศัพท์ระดับ HSK 1-3 น้องๆที่กำลังวางแผนจะสอบ HSK เรียกได้ว่าเอาอยู่แน่นอนค่ะ น้องๆ บางคนเนี่ยที่เพิ่งเข้าวงการการเรียนภาษาจีนเนาะอาจจะสงสัยว่า HSK คืออะไรนะคะ HSK นะคะง่ายๆก็คือการทดสอบวัดระดับภาษาจีนของเราค่ะ ว่าระดับภาษาจีนของเราเนี่ยมันอยู่ระดับไหน HSK นะคะจะมีทั้งหมด 6 ระดับ สมุดจำจีน box set นี้นะคะ ครอบคลุมตั้งแต่ระดับ HSK 1 ถึง 3 เรียกได้ว่าใครวางแผนจะไปสอบ HSK เนี่ยสมุด box set นี้เอาอยู่เลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ box set นี้นะคะ ท้ายคลิปเจมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นฟังให้จบเลยนะคะ ว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรมาฝากกันบ้าง งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าหนังสือใน box set นี้นะคะ มันดียังไง และมันเป็นตัวช่วยในการจำศัพท์ภาษาจีนของเราได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เวลาที่เราจะเริ่มเรียนภาษาเนี่ยไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามสิ่งที่สำคัญมากๆคืออะไรคะคืออะไรคำศัพท์นั่นเองค่ะ เราจะไม่สามารถแต่งประโยคหรือว่าสื่อสารกับคนอื่นได้เลย ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์ในภาษานั้นๆนะคะ แต่เจลินเข้าใจเลยว่าคำศัพท์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าปวดหัวปวดหมองสำหรับคนเริ่มเรียนภาษาใหม่ๆเลยเนาะแบบฉันจะไปจำคำศัพท์แบบเป็นร้อยๆพันๆตัวได้ยังไง วิธีจำศัพท์ที่เจลินเนี่ยใช้ประจำแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลดีเนี่ยก็คือการจำคำศัพท์เป็นเซตเซตหรือเป็นหมวดหมู่ และในหนังสือสมุดจำจีนชุดนี้นะคะ เขาจะแบ่งคำศัพท์ออกเป็นหมวดหมู่ให้เราเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงาน ส่วนในเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการเชื้อเชิญ การจำเป็นเซตเนี่ยจะทำให้เราจำได้แม่นขึ้น เราก็แบ่งจำเป็นวันละ 1-2 กลุ่มเนี่ยไม่มากไม่น้อยเกินไป แล้วก็ไม่ต้องไปจำทีเดียวหมดเนาะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรารู้คำศัพท์แล้วก็อ่านคำศัพท์เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปในการจำคำศัพท์ให้ได้ก็คือการคัดค่ะ ปกติแล้วหนังสือคำศัพท์จีนทั่วไปนะคะ ที่เจเคยเจอเนี่ยก็จะเป็นแนวให้คำศัพท์มา แล้วก็ให้พื้นที่กระดาษมาให้เราคัดเฉยๆเนาะแต่ว่าการคัดแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้เราเกิดคำถามที่ว่าอ้าวแล้วตัวคำศัพท์ตัวเนี้ยตัวจีนตัวเนี้ยมันเริ่มขีดไหน ขีดไหนเป็นขีดแรกแล้วขีดที่ 2 คือขีดไหนล่ะ เจเข้าใจเลยนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเรียนจีนมาก่อนเนี่ยตัวอักษรจีนมันเป็นอักษรภาพ เราจะไปรู้ได้ไงว่าตัวเนี้ยมันต้องเริ่มที่ขีดนี้ขีดนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะหมดปัญหานั้นเลยนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะทุกคนเขาให้ขีดลำดับขีดมาเรียบร้อยแล้วกับคำศัพท์ทุกคำเลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาเปิดเน็ตหาลำดับขีดเองเลย จะอยากให้เพื่อนๆเน้นลำดับการขีดมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเขียนลำดับขีดให้ถูกเนี่ยมันจะติดเป็นนิสัยที่ดี ในอนาคตเวลาเราไปเรียนคำศัพท์ตัวที่มันยากขึ้นขีดมันเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เขียนขีดให้ถูกนะคะ แล้วก็พื้นที่หน้ากระดาษของน้องเขานะคะเขาให้ที่มาเหลือเฟือเลย คัดไปเลยค่ะคัดจนกว่าจะจำได้ หลังจากที่เรารู้คำศัพท์แล้วคัดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ เจได้ลองฝึกทำแบบฝึกหัดในน้องคนนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าชอบแบบฝึกหัดเขามาก เพราะว่าแบบฝึกหัดเนี่ยมันมีหลายสไตล์ ถ้าจะให้เราทำแบบฝึกหัดแบบเดียวทั้งเล่มเนี่ยมันก็คงจะน่าเบื่อเนาะ ในน้องคนนี้นะคะเขาจะมีแบบฝึกหัดกันทั้งหมด 4 แบบ แบบที่ 1 ก็คือการจับจุดพลาดก็คือให้ความหมายมาแล้วเราต้องเขียนคำศัพท์กับพินอินให้ได้ แบบนี้เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะคำศัพท์ไหนเนี่ยที่เรายังไม่แม่นเราก็จะได้ไปโฟกัสที่ตรงจุด แบบที่2นะคะคือการฝึกเขียนซ้ำเขาจะให้ตัวจีนหรือพินอินมาแล้วให้เราเขียนความหมายอะไรอย่างนี้เนาะแบบที่ 3 หลังจากจบแต่ละบทน้องคนนี้จะรวมคำศัพท์ทั้งบทไว้ท้ายบทด้วย ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะจำคำศัพท์ไม่ได้ แบบที่ 4 คือการทวนความจำเวลาที่เรามีคำศัพท์ใหม่ๆเข้ามาในหัวเนาะเหมือน memory ในสมองเรามันเต็มอะจำคำใหม่ได้แต่ลืมคำเก่า แต่น้องคนนี้นะคะ หลังจากจบทุกบทเขาจะรวมคำศัพท์ของบทก่อนหน้าไว้ให้เราด้วย สิ่งที่เจลองดูจากน้องคนนี้นะคะ แล้วชอบมากๆเฮ้ยแบบแปลกอะมันดี แล้วก็ไม่เคยเห็นหนังสือเล่มไหนมีเลยนะ ก็คือตารางเช็คความคืบหน้าค่ะ เอ๊ะ มันคืออะไรกัน มันคือตารางที่ทำให้เราเห็นภาพรวมของการจำศัพท์ของเราว่า เราจำได้กี่คำแล้วต้องทบทวนอีกกี่คำ มันทำให้การเรียนของเราเนี่ยเป็นแบบแผนมากขึ้น และทำให้เราเห็นพัฒนาการของเราเองด้วย ตารางนี้นะคะ มันฟ้องเลยว่าเราเนี่ยจะต้องจำคำศัพท์ไหนเพิ่ม นอกจากนี้ในน้องคนนี้นะคะ ก็จะแทรกเกร็ดความรู้เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับประเทศจีนไว้ด้วย เท่านี้ยังไม่พอเวลาเจลินออกไปข้างนอกเนี่ยไปเดินห้างไปซื้อของ มันก็จะมีช่วงที่แบบเราว่างเนาะแทนที่ปกติเนี่ยเราจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามาถ่าย IG Facebook เนาะแล้วก็หยิบน้องคนนี้ขึ้นมาเลยค่ะ น้องคนนี้นะคะ ชื่อว่าแผ่นพับจิ๋วขนาดมินินะคะ แต่กางออกมาได้เท่านี้เลยนะ ในแผ่นพับนี้นะคะ จะรวมคำศัพท์จากในหนังสือเล่มใหญ่ ๆ นี้ มาไว้ในแผ่นพับนี้เลยค่ะ เบาหวิวเลยทุกคน ซึ่งเขาแถมมากับใน box set นี้อยู่แล้วด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคนว่าความน่าใช้กับความน่าจดของหนังสือใน box set นี้มันมีมากแค่ไหน สมุดจำจีน box set นี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 เล่ม ครอบคลุมระดับ HSK 1-3 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องราคากับวิธีการสั่งซื้อกันดีกว่า box set สมุดจำจีนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee กับ Facebook Page ที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันนะคะ วันนี้เจลินมีโปรโมชั่นส่วนลดโค้ดพิเศษสำหรับผู้ติดตามจากช่องเจลินด้วยนะ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ สามารถใช้โค้ดส่วนลดตรงนี้ ได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 200 บาทเลยค่ะ เมื่อซื้อ box set สมุดจำจีนเซตนี้นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ 1,499 บาท ลดเหลือ 1,299 บาท แถมส่งฟรีด้วยค่ะ เพื่อนๆจะได้สมุดจำจีนทั้งหมด 5 เล่มและแผ่นพับจีนคุ้มมาก สมุดจำจีนเซตนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อยากจะเริ่มฝึกภาษาจีน เพราะว่าแม้แต่คุณพ่อของเจนเนี่ยก็ชอบหนังสือเซตนี้มากเหมือนกัน
我爱学习中文。
เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกวัยจริงๆค่ะ ที่อยากจะเริ่มฝึกภาษาจีน แล้วก็จำคำศัพท์จีนแบบเป็นระบบมากขึ้น การจำคำศัพท์จีนนะคะ จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สมุดจำจีนเซตนี้นะคะ จะทำให้เราจำหนึบจำแม่น เพื่อนๆก็สามารถไปชมไปช็อปหนังสือเซตนี้กันได้เลยนะคะ มาเก่งภาษาจีนไปด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย再见ค่ะ